พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่ 22 สุตตันตปิฎกอังคุตระนิกาย ปัญจกนิบาต ทุติยปัณณาสหมวด 50 ที่ 2 หมวดนี้มี5 วรรค วรรคละประมาณ10 สูตรเช่นเคย วรรคที่ 1 ชื่อนิวรณวรรคว่าด้วยนิวรณ์ วรรคที่ 2 ชื่อสัญญาวรรค ว่าด้วยความกำหนดหมายในใจ วรรคที่ 3 ชื่อโยธาชีววรรค ว่าด้วยนักรบ วรรคที่ 4 ชื่อเถรวรรค ว่าด้วยภิกษุผู้เป็นเถระหรือผู้เฒ่า วรรคที่ 5 ชื่อกกุทวรรคว่าด้วยบุตรแห่งโกริยกษัตริย์พระนามว่ากกุทะ วรรคที่ 1 ชื่อนิวรณวรรคว่าด้วยนิวรณ์ ทรงแสดงนิวรณ์ห้าว่าท่วมทับจิตแล้วทำให้ปัญญาอ่อนกำลัง และตรัสเรียกว่าอกุศลราศีหรือกองแห่งอกุศล คือความพอใจในกามความคิดปองร้ายความหดหู่ง่วงงุน ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความลังเลสงสัย เมื่อภิกษุละไม่ได้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จักประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองอย่าง หรือจะทำให้แจ้งญาณทัศนะวิเศษอันควรแก่พระอริยะอันยิ่งกว่าธรรมดาของมนุษย์ ต่อเมื่อละได้จึงเป็นไปได้ที่จะรู้จักประโยชน์ตนเป็นต้น ตรัสแสดงเรื่องปทานิยังคะซึ่งที่แล้วมาแปลว่าองค์ห้าที่ควรตั้งไว้เป็นประธานแต่ในที่นี้แปลตามอรรถกถาคือ องค์ของภิกษุผู้มีความเพียรห้าอย่าง คือมีศรัทธาเชื่อปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มีอาพาธน้อย ไม่โอ้อวดไม่มีมายา ทำตนให้ปรากฏตามความจริงในพระศาสดาและในเพื่อนพรหมจารีผู้รู้ มีความเพียร มีปัญญา ทรงแสดงสมัยที่ไม่สมควรตั้งความเพียรห้าประการ คือเป็นคนแก่ ถูกโรคเบียดเบียน หาอาหารได้ยากเกิดจราจนประชาชนอพยพ และสงฆ์แตกกัน ถ้าตรงกันข้ามก็เป็นสมัยอันสมควร มารดาและบุตรออกบวชเป็นภิกษุณีภิกษุคลุกคลีกันมากในที่สุดลาสิกขาออกมาอยู่ร่วมกันอย่างสามีภริยา พระผู้มีพระภาคทรงทราบตรัสว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะของหญิงเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดความผูกพันยิ่งกว่าสิ่งอื่นๆ ตรัสสอนภิกษุรูปหนึ่งให้สำรวมอินทรีย์รู้ประมาณในอาหารประกอบความเพียรเป็นเครื่องตื่น ไม่เห็นแก่นอน มีปัญญาเห็นแจ้งเจริญโพธิปักขิยธรรมคือธรรมะอันเป็นฝ่ายแห่งปัญญาตรัสรู้ เธอทำตามก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ตรัสสอนว่าหญิงชายคฤหัสถ์บรรพชิตควรพิจารณาฐานะห้าเนืองๆคือหนึ่งเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ในวงเล็บอันจะทำให้ละความเมาในความเป็นหนุ่มสาวได้ 2. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ในวงเล็บอันจะทำให้ละความเมาในความเป็นผู้ไม่มีโรคได้ 3. เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ในวงเล็บอันจะทำให้ละความเมาในชีวิตได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ในวงเล็บอันจะทำให้ละความติดหรือความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความพอใจหรือฉันทราคะได้ 5. เรามีกรรมเป็นของตนทำกรรมใดไว้จะได้รับผลของกรรมนั้น ในวงเล็บอันจะทำให้ละทุจริตทางกายวาจาใจได้ เจ้าลิชวีพระนามว่ามหานามะเปล่งอุทานว่า ชาววัชชีจักรอดชาววัชชีจักรอด และได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคให้เหตุผลที่เปล่งอุทานเช่นนั้น เพราะทรงเห็นลิชวีกุมารทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ดุร้ายแย่งปล้นของขายเช่นอ้อยพุทราขนมมากิน เดินเขี่ยเท้าผู้หญิงข้างหลังแต่กลับมายืนพนมมือนิ่งเข้าไปใกล้ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ผู้ใดก็ตามใช้ทรัพย์ให้ได้ถูกทางห้าประการ ซึ่งข้อความตรงนี้ตรัสสอนตรงกับพระสูตรก่อน ผู้ใดก็ตามใช้ทรัพย์ให้ได้ถูกทางห้าประการ ผู้นั้นย่อมหวังความเจริญได้ไม่มีเสื่อม ตรัสว่าผู้บวชเมื่อแก่ประกอบด้วยธรรมะห้าอย่างหาได้ยากคือเป็นผู้ละเอียดอ่อนเป็นต้น วรรคที่สองชื่อสัญญาวรรคว่าด้วยความกำหนดหมายในใจ ทรงแสดงสัญญาห้าสองชุดว่าถ้าเจริญทำให้มากจะมีผลอานิสงส์มาก มีพระนิพพานเป็นที่สุดในวงเล็บอมตะ คือชุดแรกความกำหนดหมายว่าไม่งามว่ามีโทษในความตาย ว่าน่าเกลียดในอาหาร ว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง ชุดที่สองกำหนดหมายว่าไม่เที่ยงว่าไม่ใช่ตัวตนในความตายว่าน่าเกลียดในอาหาร ว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง ตรัสว่าอริยสาวกอริยสาวิกา หมายถึงสาวกชายหญิงของพระอริยะ เจริญด้วยความเจริญอันประเสริฐ ชื่อว่าถือเอาสาระ ถือเอาส่วนประเสริฐของกายไว้ได้ คือเจริญด้วยศรัทธาศีลการสดับการสละและปัญญา ตรัสว่าภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ห้าควรที่เพื่อนพรหมจารีจะสนทนาด้วยอยู่ร่วมด้วย คือตนเองสมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ และตอบปัญหาที่ตั้งขึ้นด้วยถ้อยคำที่ชักชวนให้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิเป็นต้น ตรัสว่าภิกษุภิกษุณีเจริญทำให้มากซึ่งธรรมะห้าอย่างย่อมหวังผลสองอย่างได้ คืออรหัตผลในปัจจุบัน กับถ้ายังมีกิเลสเหลือก็เป็นพระอนาคามี ธรรมะห้าอย่างคือฉันทะพอใจ วิริยะความเพียรจิตตะเอาใจใส่ วิมังสาพิจารณาสอบสวน และอุตโสลหิกระตือรือร้น คำนี้อรรถกถาแก้ว่าความเพียรอย่างแรงกล้า ตรัสว่าเมื่อก่อนตรัสรู้ได้ทรงเจริญธรรมะห้าอย่างข้างต้นมีฉันทะเป็นต้นมาแล้ว ได้ทรงบรรลุความเป็นผู้ควรเป็นพยานในธรรมะนั้นๆคืออภิญญาหก มีแสดงฤทธิ์ได้เป็นต้นทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเป็นที่สุด ตรัสว่าธรรมะห้าอย่างที่เจริญทำให้มากแล้วเป็นไปเพื่อพระนิพพาน คือเห็นว่าไม่งามในกาย กำหนดหมายว่าน่าเกลียดในอาหาร ว่าไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวง ว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง กำหนดหมายในความตาย แล้วทรงแสดงธรรมะห้าอย่างนั้นว่าเป็นไปเพื่อสิ้นอาสวะคือสิ้นกิเลสที่ดองสันดาน วรรคที่สามโยธาชีววรรค ว่าด้วยนักรบ ตรัสแสดงธรรมะห้าอย่างข้างต้น มีเห็นว่าไม่งามในกายเป็นต้น ว่าเจริญทำให้มากแล้วจะทำให้มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ เป็นผลเป็นอานิสงส์ เมื่อภิกษุเป็นผู้หลุดพ้นเพราะสมาธิ คือเจโตวิมุตติและหลุดพ้นเพราะปัญญาคือปัญญาวิมุตติ ก็ชื่อว่าเปรียบเหมือนตีเมืองข้าศึกได้ คือหนึ่งถอนลิ่มเครื่องกีดขวางเทียบด้วยละอวิชชาอย่างถอนราก 2. ถมคูเทียบด้วยละความเวียนว่ายตายเกิด 3. ถอนเสาระเนียดเทียบด้วยละตัณหาอย่างถอนราก 4. ถอนกลอนตรงนี้อรรถกถาแก้ว่าทำลายบานประตู เทียบด้วยละสังโยชน์ห้าคือกิเลสเครื่องผูกมัดเบื้องต่ำอย่างถอนราก 5. เป็นผู้ประเสริฐวางธงวางภาระพักพล เทียบด้วยละความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่อย่างถอนราก ข้ออุปมาในการตีเมืองข้าศึกได้นี้หมายความว่าจะต้องทำลายเครื่องกีดขวางทุกชนิดที่ฝ่ายรับทำไว้ ภิกษุรูปหนึ่งกราบทูลถามว่า ด้วยเหตุเพียงเท่าไรภิกษุชื่อว่ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ตรัสตอบว่า 1. ผู้เรียนธรรมะแต่เว้นว่างการหลีกเร้นไม่ประกอบความสงบแห่งจิตภายในเนืองๆเรียกว่าผู้มากด้วยปริยัติคือการเรียน แต่ไม่เรียกว่าผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ 2. ผู้แสดงธรรมะตามที่ฟังแล้วเรียนแล้วแก่ผู้อื่นแต่ไม่ปฏิบัติโดยความเหมือนข้อหนึ่ง เรียกว่าผู้มากด้วยบัญญัติแต่ไม่เรียกว่ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ 3. รู้สาธยายคือท่องบน รู้สาธยายตามที่ฟังแล้วเรียนแล้วแต่ไม่ปฏิบัติ เรียกว่าผู้มากไปด้วยการสาธยายแต่ไม่เรียกว่าผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ 4. ผู้ตรึกตรองเพ่งด้วยใจซึ่งธรรมะตามที่ฟังแล้วเรียนแล้วแต่ไม่ปฏิบัติเรียกว่าผู้มากไปด้วยการตรึกแต่ไม่เรียกว่าผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ 5. ผู้เรียนธรรมะไม่ทำวันทั้งวันให้ล่วงไปด้วยการเรียน ไม่เว้นว่างการหลีกเร้นประกอบความสงบแห่งจิตภายในเนืองๆความหมายคือเรียนแล้วปฏิบัติ เรียกว่าผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ อีกในหนึ่งทรงแสดงว่า ผู้รู้อัตถะคือเนื้อความแห่งธรรมะนั้นยิ่งขึ้นไปด้วยปัญญา ชื่อว่าผู้มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ทรงแสดงนักรบห้าประเภท คือหนึ่งเห็นฝุ่นฟุ้งก็ไม่กล้าเข้าสู่สงคราม 2. เห็นยอดธงก็ไม่กล้าเข้าสู่สงคราม 3. ได้ยินเสียงกึกก้องของกองทัพก็ไม่กล้าเข้าสู่สงคราม 4. ถูกฆ่าตายในสงคราม 5. เอาชนะข้าศึกได้ แต่ละข้อเทียบด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ของภิกษุ ทรงแสดงนักรบอีกห้าประการ คือหนึ่งที่ถูกฆ่าตายในสงคราม 2. ที่ถูกยิงด้วยลูกศรญาตินำมาตายกลางทาง 3. ที่ถูกยิงญาตินำมาพยาบาลตายในภายหลัง 4. ที่ถูกยิงญาตินำมาพยาบาลและหาย 5. ที่ชนะสงคราม แต่ละข้อเทียบด้วยการประพฤติพรหมจรรย์ของภิกษุเช่นกัน ทรงแสดงอนาคตภัยคือภัยในอนาคตห้าอย่างซึ่งภิกษุผู้อยู่ป่าเมื่อมองเห็นก็ควรเป็นผู้ไม่ประมาทภาคเพียรเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ คือหนึ่งเราอยู่ป่าคนเดียวอาจถูกแมลงป่องต่อยหรือตะขาบกัดตายได้ 2. เราอาจพลาดล้มอาหารที่บริโภคอาจเป็นพิษ ดีของเราอาจกำเริบเสมหะของเราอาจกำเริบ ลมเพียงดังสัตราอาจกำเริบ เราอาจตายได้เพราะเหตุนั้น 3. เราอาจพบกับสัตว์ร้ายเช่นราชสีห์เสือโคร่งเป็นต้น สัตว์เหล่านั้นอาจทำลายชีวิตเราให้ตายได้ 4. เราอาจพบกับพวกโจรที่ปล้นแล้วหรือยังไม่ได้ปล้น มันอาจฆ่าเราให้ตายได้ 5. อมนุษย์ร้ายที่อยู่ในป่าอาจฆ่าเราให้ตายได้ ทรงแสดงอนาคตภัยอีก5อย่างที่ภิกษุเมื่อมองเห็นก็ควรเป็นผู้ไม่ประมาทภาคเพียรเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ คือ 1. ขณะนี้เรายังหนุ่มแต่ก็จะมีสมัยที่ความแก่จะมาถึงร่างกายนี้ ทำให้ยากที่จะใส่ใจคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเสพเสนาสนะอันสงัด 2. ขณะนี้เรายังมีโรคน้อย แต่ก็จะมีสมัยที่ความเจ็บไข้จะมาถึงร่างกายนี้ 3. ขณะนี้ข้าวหาง่ายแต่ก็จะมีสมัยที่ข้าวยากมนุษย์จะอพยพไปหาสถานที่หาอาหารง่าย และการอยู่ปะปนคลุกคลี ทำให้ยากจะใส่ใจคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเสพเสนาสนะอันสงัด 4. ขณะนี้มนุษย์ยังพร้อมเพรียงกันแต่ก็จะมีสมัยที่เกิดภัยคือการก่อการกำเริบในดง ชาวชนบทขึ้นเกวียนเดินทางกระจัดกระจายไป พวกมนุษย์อพยพไปสู่ที่ที่ปลอดภัย และการอยู่ปะปนคลุกคลีทำให้ยากจะใส่ใจคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเสพเสนาสนะอันสงัด 5. บัดนี้สงฆ์ยังพร้อมเพรียงกันแต่ก็จะมีสมัยที่สงฆ์แตกกัน ซึ่งยากที่จะใส่ใจคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเสพเสนาสนะอันสงัด แล้วทรงแสดงอนาคตภัยอื่นเกี่ยวกับการที่ภิกษุจะประพฤติไม่ดีไม่งาม วรรคที่สี่เถรวรรคว่าด้วยภิกษุผู้เป็นเถระหรือผู้เฒ่า ตรัสแสดงธรรมะฝ่ายชั่ว5ประการของภิกษุผู้เป็นเถระ ซึ่งจะทำให้ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของเพื่อนพรหมจารี คือกำหนัดคิดประทุษร้าย หลงกำเริบมัวเมา ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดเป็นต้น ในฝ่ายดีทรงแสดงโดยในตรงกันข้าม และได้ทรงแสดงธรรมะฝ่ายชั่วฝ่ายดีทำนองเดียวกันนี้อีกหลายใน ทรงแสดงธรรมะที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมของภิกษุผู้เป็นเสขะผู้ยังศึกษาเพื่อคุณความดีสูงขึ้นไป ความเสื่อม5ประการของภิกษุผู้เป็นเสขะคือ 1. ความยินดีในการงาน ข้อนี้หมายถึงการงานที่เป็นแบบคฤหัสถ์หรือการงานที่ไม่เนื่องด้วยการอบรมจิตใจ 2. การพูดมาก 3. การนอนหลับ 4. การคลุกคลีด้วยหมู่ 5. ไม่พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว และฝ่ายดีทรงแสดงโดยในตรงกันข้ามและได้ทรงแสดงธรรมะฝ่ายชั่วฝ่ายดีทำนองนี้ในในอื่นอีก วรรคที่ห้ากกุทวรรค ว่าด้วยบุตรแห่งโกริยกษัตริย์พระนามว่ากกุทะ ทรงแสดงสัมปทาคือความถึงพร้อมหรือความสมบูรณ์ห้าอย่างหลายใน ซ้ำกับที่ตรัสไว้ในตอนต้นๆในหมวด50ที่หนึ่ง แล้วทรงแสดงการพยากรณ์คือการอ้างว่าได้บรรลุอรหัตผลห้าอย่าง คือพยากรณ์เพราะโง่เขลา ปรารถนาลามกจึงพยากรณ์ พยากรณ์เพราะเป็นบ้า พยากรณ์ด้วยเข้าใจผิดว่าได้บรรลุ และสุดท้ายพยากรณ์โดยชอบคือได้บรรลุจริง ทรงแสดงการอยู่เป็นสุขห้าอย่างคือเข้าฌานที่หนึ่งถึงที่สี่และทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ ทรงแสดงว่าภิกษุประกอบด้วยธรรมะห้าประการจะตรัสรู้ธรรมะที่ไม่กำเริบไม่นานเลย คือบรรลุความเป็นผู้แตกฉานในอรรถในธรรมในภาษาพูดในปฏิภาณ และพิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว ทรงแสดงว่าภิกษุเสพสติกำหนดลมหายใจเข้าออกประกอบด้วยธรรมะห้าประการจะบรรลุธรรมที่ไม่กำเริบไม่นานเลย คือมีความริเริ่มในการงานน้อยมีกิจน้อยเลี้ยงง่ายสันโดษดีในเครื่องประกอบแห่งชีวิต มีอาหารน้อยไม่เห็นแก่ท้อง หลับน้อยประกอบธรรมะเป็นเครื่องตื่น สดับตรับฟังมากทรงจำไว้ได้ พิจารณาจิตตามที่หลุดพ้นแล้ว และทรงแสดงยักย้ายอีกหลายในคล้ายคลึงกัน ทรงแสดงว่าพระตถาคตย่อมแสดงธรรมด้วยความเคารพหมายถึงด้วยอาการอันดีงามไม่ใช่ธรรมอย่างเสียไม่ได้ ทรงแสดงธรรมด้วยความเคารพแก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาแก่คนทั่วไป และแม้แก่พวกเนสาทะที่นำข้าวติดตัวไป เนสาทะหรือเนสาทคือขอทานและพรานกมีความหมายรวมในคำเดียวกัน ทรงแสดงว่าพระตถาคตย่อมแสดงธรรมด้วยความเคารพด้วยอาการอันดีงาม เปรียบเหมือนราชสีห์เมื่อจะประหารเหยื่อก็ประหารด้วยความเคารพ คือด้วยอาการอันดีงามผึ่งผาย ตรัสกับพระมหาโมคคลานะถึงศาสดาห้าประเภทที่ต้องอาศัยหรือหวังความคุ้มครองจากสาวก ส่วนพระองค์ไม่ต้องหวังเช่นนั้น